แล้วสายก็
เข้าแล้วนะ
อ่าเข้าเลยก็ได้
โอเค ผมตามอยู่
เดี๋ยวเช็ค
สองร้อยเมตร
อีกทีหนึ่ง มีแค่ประตูเปิด
บ้านนี้มีปะ
ลิควิดสโมกเต็มเลยลิควิดสโมกขึ้นบนเขาเห็นว่าเต็มเลย
มันไฟกันอยู่เอ้ยมันไฟกันอยู่พี่ไปแจมนะ
โอเคผมแจมเหมือนกัน
ติ๊กเขียวติ๊กเขียว mark สี่ mark สี่
มาแล้วมาแล้วไปไหนกันอะ
อยู่กัดก้าเนี่ย
mark สี่พี่ mark สี่มัน
ลิควิดลิควิด
แล้ว
กัดก้าว่าง
ยิงกัน smoke เต็มเลย
แล้วผมก็ขับรถเป็นแรงเลยเพลินจัด
ทำให้คนหนึ่งได้ปากกากาผม
ไปเจอแล้วเจอแล้วคนหนึ่ง
อะไรนะเล่นบ้านไหน
มันคานอยู่มันคานอยู่
ต้องการให้พี่ทำอะไรนะ
ค้ำจากกากาพี่คนหนึ่งอะ
ทำ
อ่ะได้
ไอ้เชี่ยไม่ได้ซ้ำอีกกู
มีคนปะเนี่ย
ซ้ำซ้ำ
ไม่มีไม่มี
มันขี่ลงมาที่พี่ขี่ลงมาที่ข้างล่างข้างบนวิ่งอีก
ตายแล้วตายแล้ว
ข้างบนเข้าหัวหัว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เข้าลิควิดก่อนนะ
ให้กูมาค้ำอะไรเนี่ยกูมองไม่เห็นอะไรสักอย่างให้
ลิควิดมีตัวหนึ่งพี่
เฮ้ยมึงขับ
กูไปเถอะ
ลิควิดมีตัวหนึ่งล่าสุดอะ
ใช่เหรอ
ดูหลังเนินเมื่อกี้มันวิ่งลงบ้านมาเห็นตัวเดียว
ปิดปะล่ะ
อ๋อโอเค
อุ้ยโดนยิงจากไหนไม่รู้
นี่บนเขามา
บนเขายิงมา พี่บาสช่วยพี่โกหน่อย
คนคนคนใส่ผงแล้วชงเลย
อันนี้คือจะเอาลิควิดใช่ไหมหรือว่าไง
อ่ะเดี๋ยว
เออมามาลิควิด
เอองั้นกูไป พอค้ำนี่ไม่มีประโยชน์แล้ว
เกี่ยวขวาไปตัวหนึ่ง เข้าบ้านติ๊กเขียวไปตัวหนึ่ง
ให้ชนไหนพี่โก้หรือว่าเล่นไอ้นี่ก่อน
อยู่อยู่กับกูนี่แหละมันอยู่ไหนไม่รู้นะ
มีตัวหนึ่งแน่นอนหลังเนินเมื่อกี้มันวิ่งลงบ้านมา
โอเคพอเมื่อไหร่ยัดเลยก็ได้มา
พร้อมแล้วพร้อมแล้วผมขี่รถให้
มา
ไปบ้านนั้นนี่บ้านนี้บ้านบ้านขวาบ้านขวาบ้านขวาบ้านนั้นแหละ จุดม่วงๆเมื่อกี้
ชนชนดูสิ
ไอพี่
ตาย
ตายตายตาย
ตัวพี่ตัวเดียวอันนี้คือตี้ที่เขาไฟที่ผมร้านมาบน
โอ้ยเกือบ
โอเค
เขามีนะ
ดีนะเองซ้ำตัวลาให้พี่เฮ้ย
เขาก็
เอ็ม โฟร์
ไอไอไอตรง mark นี่คือมีเหรอ
เอ็ดกู
มีพี่ตอนแรกมีมีบนหัวมีเลยติ๊กเขียว mark สี่
ใช่มันเห็นสองตัวนะ
มันยิง
แล้วก็อีก
บนหัว
nOOzy อยู่
เดี๋ยวผมยื้อบนหลังคาไว้ให้ก็ได้เอ้ยไม่ได้นี่หว่าบ้าน
เดี๋ยวกูถอยเยอะนะถ้าให้มันเล่นแค่หลังห้องน้ำ ถ้าโดนช็อต มีไฟเบรกด้วยวะ
ความยาบ้านกลางวงยิงผม
นี่มันรถขับขึ้นเขาไปละอยู่นี่คันหนึงเมื่อกี้จอด
หลุมมี
จอดรอทิ้ง สองคันละ
หมดละตรงนี้
นี่
อ่าใช่ไหมเล่นไปเลยเล่น
จอดปุ๊บมึงโดนอ่ะบอกได้คำเดียว
ทำยาก
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ มันไม่มีอะไรละ
ได้เว้ย
คนเม็ดหนึ่ง
น้องผมมันเป็นวงขอบวงอยู่ค้ำได้ รอก่อนถ้ามีวงที่ยืน กลางทุ่งผมมองกลับไปให้ได้นะยังไม่เห็นบักใครกลางทุ่งเลยกลางทุ่งบนหัวพวกพี่อะ
อืมบนหัวนี่มีปะเดี๋ยวพี่ดูให้
ไม่เห็นไม่เห็นเลย
อ่าพี่โก้มันจะไฟท์กันตรงนี้เห็นปะมาร์คส้มสโมกเยอะ มีรถมาป่ะอันนี้
อ๋อมันไปกันอยู่แล้วตรงนั้นนะ
ไม่มี
เดี๋ยวดูทางนี้ให้
อืม
ไอ้คนมันลดไวยังอะ
บนเขานี้มีนะ
บ้านมายึดฝั่งนี้เปล่า เนี่ยมายึดมาร์คเหลืองเปล่า
อ่า ได้แต่มาร์คส้มมี
ออกมาเลยออกออกมากับพี่หน่อย
เดี๋ยวเก็บกระสุนแป๊บนึง
ไปยึดมาร์คส้มกับไอ้มาร์คเหลืองพี่ดีกว่าไป
ลงรถสโมกเต็มเลย
มีปะวะไม่เห็นนะตอนนั้น
จะไปรีบไป
ทีแรกผมเห็น
มาดีมาดีโคบได้ฮะ
ลงรถน่าจะ น่าจะอย่างนี้พี่ตามผมลงรถ
nOOzy ปล่อยขยับมาอยู่กับพี่เลย
ใช่ใช่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยตาเวียมัน
ได้
ปล่อยกัดก้าเลย
ยิงใครไม่รู้มันเก็บของ
nOOzy ปล่อยกัดก้าเลย
ปล่อยเลยปะ
ใครไปไม่รู้
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอเค
มี
แต่บนนี้ยิงกันอยู่ตะบัส
แจมได้
วางไปพี่
โอ้โหรถเต็มเลยตะบัสระวัง
ก็โหเฮีย ผมว่าไม่อยู่ว่ะ
ตรงเนินติ๊กส้มไม่เห็นนะไม่เห็นรถ
ผมกล้าเล่น
เฮ้ยวงเราวง
เฮ้ยสโมก
เลยนะ
ไปไปไป
เต็มเลยพี่
เราตะบัส
ไปหาไปเล่นกับเพื่อนเลย
เฮ้ยตะบัสด้านหน้า
ได้
ใจเย็นเดี๋ยวพี่ไป
โอเคโอเคไม่ผมมอบอยู่
สโมกด้านหน้าต้นไม้
รอหาเปิด
งั้นผมเล่นกลางทุ่งให้ก่อนนะถ้างั้นนะ
ให้ผมเล่นเนินต่ำปะ ได้นะผมไม่เล่นเนินต่ำกับเพื่อน
มาเทรดมามานี่ก็ได้มา
ได้พี่ได้พี่
ตรงที่พี่เนตไปอะ
พี่เอิญอยู่หลังสุด
กลางทุ่งวิ่งกันอยู่
ตะบัสเห็นปะ
โอเค
เทรดระวังหน้าตรงสโมก
ในสโมกหน้า
หลังหินตัวหนึ่งมั้งเดี๋ยว
นี้นะใช่
เดี๋ยวพี่ชาย
เรียนให้
เพื่อนยิงขวาให้ได้ใช่ไหมตรงติ๊กส้มอะโอเค
ใช่ใช่หลังหินตัวหนึ่ง
ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยซ้าย
เล่นได้
ได้หนึ่งน็อก
วิ่งมาแล้ว
หลังหินนี้ตัวหนึ่ง
เบิร์นมาเบิร์นมา
น็อกหนึ่ง
ตะบัสซ้ายซ้ายเห็นเปล่าตรงนี้
สวยพี่
น็อกหมด
ตรง
สวยพี่
หมดหมด
ที่ตะบัส สวย
เหลือเนินตรงข้ามมันเพื่อนเขาได้ผมไปชิดหน้าเนินให้
แต่คำได้ไม่ขนาด
ทำได้ทำได้
แต่น็อกหนึ่ง
เอ็มสิบหกคอสอะ
น็อกหนึ่งหลังหินนี้มาพี่
โอเคพี่ โอเคพี่
สวย
น็อกเหรอ
น็อกน็อกเดี๋ยวผมไปชิดกับเทนนะ
ผมกำเนิดอยู่
ไปจอดด้วย nOOzy เดี๋ยวพี่ไปจอดด้วยไม่ไม่ต้องรีบมาไม่ต้องรีบมาขอคนเดียวอีกคนนึงห้อยหลังไว้ก่อนเ
ไปไปไปตะบัสไปเดี๋ยวพี่โคบเอง
อ่ะ
ผื่อมีคนวน
นี่กูห้อยไว้อยู่
หมดหมดว่าเทน
หมดหมดหมดหน้าผมหมดแล้ว
เอาคนเดียวมา
ไอ้เหี้ย
หน้าผมหมดหน้าผมหมด
อ่ะ
ซ้ายยิงพี่มา
โอเคเดี๋ยวผม
ซ้ายยิงกันด้วย
เล่นกับพี่โก้
หน้าหมดใช่ไหมงั้นรอรับหลัง nOOzy เล่น
ซ้ายตรงนี้ซ้ายตรงนี้
หน้าหมดแล้วพี่เหลือซ้ายเหลือซ้าย
กับพี่รับหลัง
ผมห้อยหลังกับกับพี่โก้นะอันนี้
รอรับมาเขียว
ได้พี่
ไม่มีใครไปช่วยเทนนะตอนนี้
รอรับมาเขียวอย่าให้ออก
โอเคพี่
จะให้เติมบอกนะ
ผมเปิดซ้ายอย่างเดียวถ้าพี่ถ้าพี่กันซ้ายผมได้ผมรอด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นบ้านตรงหินพี่กันให้อยู่
เฮ้ยมีมีคนมีคนหมุนไป buggy buggy มีคนหมุนไป
ตรงต้นไอ้หลาย คน
มีคนหมุนไปชิดทุกพี่อะ
เล่นไม่ได้ ตะบานมา
รอรับอยู่รอรับอยู่
โซนสองนัด
เป็นโฟกัสไว้นะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ได้พี่ผมต้องใช้สมองพี่เอิญ
หนูฟี่จะโดนยิงอะดิพี่โก้ทำจอดอะ
เล่นเลยเล่นเลย หรือว่าไม่มี
เฮ้ยหน้าเราเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นเปล่า
น้องน้องน้อง buggy น็อก
สวย
buggy น็อกเหลือตรงเนี้ยพี่เหลือตรงเนี้ย เหลือตรงเนี้ยที่ smoke เกิดอะ ผมไม่มี option พี่มีแค่
ตาม
มาเก็บได้นะ
smoke ฟิว smoke one way เล่นไปก่อน มันอยู่ใต้ท้องรถ buggy
ได้
มาให้บางจุดให้ทีได้เดี๋ยวเนี่ย
ไอ้ตรงที่ mark กันดูที่มันอยู่ใต้ท้องรถ
โอเค
buggy
ตรงที่มาร์กล้ม
หน้าผมน็อกใช่ไหมเหลือซ้ายงั้นอะ
เออใช่
พี่โก้ผมเดินชิดต้นไม้นะ
มามามาวิ่งมาเคลียร์วิ่งมาเคลียร์
ผมเดินแล้ว
วิ่งมาเคลียร์ตรงนี้ตะบัสมา
ขี่ขี่รถขี่รถ
วิ่งไอ้มันขับรถไปแล้ว
ขี่รถไปใต้ตีนมาพี่
เอาผมเอาใต้ตีนผมเลย
ไม่เน็ตมาเน็ตมาจากไหน
อยู่นี่นี่
หมดหมดหมด
สวย
โอ้ไอเหี้ย
ผมไม่ดึงพี่เอิญผม
ช่วยเออหน่อย
แล้วเน็ตก็โดนกูเหมือน
ไปดึงพี่เอิญคอสพี่เอิญหน่อย
ช่วยเออหน่อย
เดิม
คอสพี่เอิญหน่อย
คอร์สฝั่งผมหน่อยตรงข้ามมีชุบได้
ดูอยู่
แป๊บนึงกำลัง
เนินต่ำ
ผมสมมติไปสองลูกมีคนไปจอดกลางทุ่งมีคนไปจอดกลางทุ่ง
วิ่งกลับไปเอารถก่อน
ตรงผม safe นะ
วนไปหาพวกพี่วนไปหาพวกพี่หลัง
อ๋อ
หายละ
หวย
ได้ยินละได้ยินละ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกดให้
วิ่งมาอยู่ตรงที่ผมแล้ววิ่งมาบนหัว ยิงได้ออนไลน์บนหัวผม
ตาย
สวย
ใต้ตีนตาย
บนหัวบนหัวบนหัวอยู่บน
อีกตัวไม่ใช่คนละตัวออนไลน์
ยิงกดให้อยู่
ผมรอดึงพี่เอิญนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน mark สิ
มันเดินไม่ได้ มาร์ค
บนหัวบนผม
บนหัวผมบนหัวผม mark ไว้ได้
อ๋อ
มาร์คให้แล้ว
mark สี่ mark สี่ mark สี่
ดูให้อยู่ดูให้อยู่เล่นไปเลย
สองตีนนะพี่ระวัง
โอ๊ย ไอ้เหี้ยโดนกดสองทางว่ะแป๊บนึง เล่นยาก
ดึงอ่ะ
ผมค้าไม่ได้นะผมย้ายจุดแป๊บนึง
คำได้คำได้เดี๋ยว
ผมค้ำให้พี่เอิญ
เทนถือปืนให้หน่อยนะเทนถือปืนให้หน่อยเดี๋ยว
คำให้
ได้ได้
เนตให้
ผมโดนกดสองเขา
ก็วิ่งขวาไปอ่ะขวาล่างเนินพี่ ขวาล่างเนินไปซ้ายได้ปะ
มายัดยัดเอ้ยวงพี่ว่ะเดี๋ยวพี่ไปช่วยยัดก่อนละกันขวา
โอเค
ซ้ายมีสองหรือสามตัวเออเดี๋ยวผม
เล่นไปนะเล่นไปนะ
หน้าผมใกล้
ขวา
เล่นหลังให้
มีตัวหนึ่ง
ล่างเนิน ช่วยเขาอยู่
หน้าน็อกหน้าน็อก เดี๋ยวตัวไกลพี่
เทนเดินดิ
ตกเดินมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่พี่ mark
ปิดปิดเทนเดินดิ
เดินได้พี่เจ็บแล้วทำอยู่ทำอยู่พี่เดินต่อได้เดินได้
ตายตายตาย
เหลือซ้ายซ้ายไม่สองก็สามตัว
หมดหมดหมดขวาหมดแล้วขวาหมดแล้ว
ผมกลับไปเล่นพี่บ้านพอแล้วพี่กลับไปเล่นให้
นี่ข้ามไม่ให้มันมาชิดอยู่
ตะบัสยิงใครอยู่อ่ะ
นี่ซ้ายสองตัวสามตัวเลย
ได้พี่ ค้ำยาวๆเลย
อ๋อโอเค
ขี่รถขี่รถปะ
พี่เล่นเล่นล่างเนินให้
บนหัวผมขี่รถ
เล่นล่างได้เล่น
พี่เทียนนำมา
บนหัวผมขี่รถ
ล่างได้แต่ระวังไฟฟ้าพี่โก้
กุ้งไม่มีคนใช่ไหมเนี่ย
ขี่รถไป
ขับกูเป้มาพี่โก้
ไม่มีพี่ บนหัวขี่รถไปสองคันขี่รถไปสองคัน
เจ็บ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  น็อกอยู่หนึ่งมันน็อกอยู่หนึ่ง
เดินอยู่
น้องน้องน้อง
เอาเลยเอาเลยเหลือแค่ตี้นี้ตี้เดียวแล้ว
ตรงกูเป้พี่ตรงกูเป้
ตอนแล้วมันกู
เป้ระเบิด
ไม่ได้ไม่ได้มอง
เจ็บ
ตรงตรงศพพี่เลยตรงศพพี่
เดี๋ยวต้องรัสเซียไม่แค่รัสเซีย
น้องระเบิด
ไม่แค่รัสเซียไม่แค่รัสเซียรัสเซียสองรัสเซียสอง
ล็อกล็อกให้หน่อยได้ป่ะจะไปเล่น
ตาย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยศูนย์
ตายแล้วตายแล้ว
damage ของจริง
อุ้ย ปืน